ชีวิต ของพวกเราทุกคนนั้น ทุกคนย่อมรู้ว่า เราเกิดมา เรารออะไร ทุกวันนี้ พวกเราที่เกิดมา ก็รอ ตายอย่างเดียว สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เราก็หนีความตายไปไม่พ้น ถามว่า ทุกคนรู้ไหม ว่าตัวเองจะต้องตาย ทุกคนรู้ ว่าตัวเองเกิดมาแล้วต้องตาย ถามว่าเมื่อเราตายไปแล้ว เราได้อะไรไป ทุกคนก็รู้ว่า ไม่ได้อะไรไป ทรัพย์สมบัติภายนอก ที่เราทุกคน แสวงหา มาด้วยความยากมาด้วยความลำบาก ผลสุดท้าย เราก็ต้องทิ้ง ไว้ในโลกนี้ สิ่งที่จะติดตามตัวเราไปได้นั้น ก็คือบุญ กับบาป ถ้าเรามีบุญมาก เมื่อเราตายไปแล้ว เราก็จะได้ ไปเสวยความสุข ให้เรา คิดด้วยปัญญาของเรา บุญนี้ ทำให้เรามีแต่ความสุข ทั้งโลกนี้ และโลกหน้า ถ้าในโลกนี้ เราเป็นคนดี ประพฤติปฏิบัติดี ไม่ประพฤติชั่วช้ารามก เราทำแต่ความดี ใจของเรานั้น ย่อมมีแต่ความสุข สิ่งที่ พวกเรา ควรทำให้มากนั้น ก็คือความดี เพราะความดีก็จัดว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่ มันจะเพิ่มพูน มาอยู่ในจิตในใจของเรา และสิ่งที่เรานั้น ควรมีให้มาก คือมีน้ำใจ ต่อเพื่อน ร่วมโลกหรือจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเรามีน้ำใจแล้ว คนเหล่านั้น หรือว่าสัตว์เหล่านั้น ก็จะเกิดความรัก สิ่งที่ให้ ให้มาก คือให้อภัย ถ้าเรารู้จักคำว่าการให้อภัย ไม่จองเวร ไม่จองกรรม ไม่สร้างบ่วงแห่งกรรมเวรทั้งหลาย ใครจะคิดร้ายกับเรา ใครจะเกลียดเรา แต่เราไม่คิดร้ายกลับไป ไม่เกลียดเขา เรารู้จักคำว่าให้อภัยได้ ชีวิตของเรานั้นก็จะมีแต่ความสุข ลืมให้ได้คือความแค้น เราจะมีความแค้นโกรธเคืองใครก็แล้วแต่ เราอย่าเอามาเก็บไว้ในใจ ถ้าเราเอามาเก็บไว้ในใจ เราก็จะคุ้นคิด เราก็จะมีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราลืมได้ เราก็มีความสุข สิ่งที่จำให้แม่นนั้น ก็คือคุณคน คือคนที่เขามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตา มีความรักให้เรา มีความเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องให้กับเรา เราควรจำให้แม่น สิ่งที่อยากให้พวกเรานั้นถือให้ทน ก็คือสัจจะ คือพูดคำไหน เราต้องทำให้ได้ ฆ่าอะไรก็ฆ่าได้ แต่อย่าฆ่าสัจจะตัวเอง